สวัสดีค่ะ เจอกับแนทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แนทจะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปรับวัตถุมงคลค่ะ หลวงพ่อรวยนะคะ รุ่น รวยหนุนดวงค่ะ ออกโดยวัดเชิงเขานะคะ จังหวัด สระบุรีค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดเชิงเขาแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็น ที่ที่มารับวัตถุหลวงพ่อรวยค่ะ ตอนนี้จะเข้าแถวต่อแถวกันนะคะ จะเป็นแบบ ไดทูค่ะ ขับรถเข้าไปต่อแถวค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นเต็นท์ที่รับวัตถุมงคลนะคะ เขาจะแบ่งเป็นช่องๆค่ะ แล้วว่าเราได้กองไหนอะค่ะ รถเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะด้วยค่ะ ค่ะ ต่อคิวค่ะ อันนี้ จะได้แล้วนะคะ เช็คของอยู่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นชุดกรรมการนะคะ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุมงคล ครบแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะกลับ ที่พักกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะ ฝนกำลังจะมาแล้วค่ะ ค่ะ ไปเจอกันที่พักเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุด กองกฐินกรรมการนะคะ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรทเนื้อเงินลงยาสีฟ้านะคะ หน้ากากทองคำค่ะ ขนาด หนึ่ง บาทนะคะ หนึ่งเส้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญลงยาสีฟ้าหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ หน้ากากทองคำนะคะ เลขโค้ดจะอยู่ด้านหลังค่ะ เหรียญนี้ ค่ะ แล้วก็จะมีเหรียญกระไหลทองนะคะ ลงยาสีแดงหน้ากากเงินนะคะ หนึ่งเหรียญค่ะ ค่ะ ข้างหลัง อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองหน้ากากเงินเหมือนกันนะคะ สีน้ำเงินค่ะ ลงยาสีน้ำเงิน หนึ่งเหรียญ แล้วก็เหรียญกระไหลหน้ากากเหรียญกระไหลทองลงยาสีเขียวนะคะ หน้ากากเงินค่ะ หนึ่งเหรียญ นี่ แล้วก็จะได้เหรียญทองทิพย์นะคะ สองเหรียญค่ะ อันนี้จะได้สองเหรียญ อันนี้จะเป็น ชุดกองกรรมการนะคะ สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า กองค่ะ นี่จะเป็นชุดผ้าไตรนะคะ สร้าง สองพัน ชุดค่ะ ชุดนี้นะคะ จะมีสามเหรียญค่ะ นี่เลย ค่ะ นี้นะคะมีสามเหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเนื้อเหรียญทองทิพย์ค่ะ อันนี้จะได้หนึ่งเหรียญนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญลงกระไรเหรียญกระไหลทองนะคะ ลงยา ลงยาขอบนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ ลงยาสีฟ้าค่ะ ค่ะ สีฟ้าสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ค่ะ อันนี้ ชุดผ้าไตรค่ะ ชุดนี้นะคะจะเป็นชุดกลองกฐินค่ะ สร้าง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กองนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดกลองกฐินค่ะ ก็จะมีนะคะ มีเลสเนื้อเงินค่ะ ลงยาสีแดงนะคะ ขนาดหนึ่งบาทหนึ่งเส้นค่ะ นี่นะคะ ลงยาสีแดงนะคะ หนึ่งบาท หนึ่งเส้น ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญกระไดทองนะคะ ลงยาสีขาวนะคะ อ่า ขอบ ขอบสีน้ำเงินค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นเนื้อกระไหลทองลงยาสีขาวนะคะ ขอบแดงค่ะ ได้อย่างละหนึ่งเหรียญนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อเหรียญทองแดงชนวนนะคะ อันนี้ได้ทั้งหมดสิบเหรียญค่ะ ทั้งหมดค่ะ
ใช่
เลขโค้ดจะอยู่ตรงนั้น
อ๋อ ใจวาย
เนี่ยค่ะ เหรียญทองแดงชนวนนะคะ เลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะคะ สิบเหรียญค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกองกฐินนะคะ นี้นะคะจะเป็นชุดรายการทั่วไปค่ะ เหรียญเงินลงยาสีเขียวนะคะ เนี่ยค่ะ เหรียญเงินลงยาสีเขียวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดนะคะ ชุดกระไหลทองค่ะ ลงยา ชุด ชุดทองขาวลงยาค่ะ ชุดเนื้อสามกษัตริย์ค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อตะกั่ว เนื้อทองแดงลมควัน เนื้ออัปปากาค่ะ อันนี้เรามาดูเหรียญลงยาสีเขียวนะคะ ค่ะ ค่ะ นี่เป็นเนื้อเงินลงยาสีเขียวนะคะ นี่จะได้หนึ่งเหรียญค่ะ นี่เป็นอ่าชุดเหรียญกระไหล่ทองค่ะ นี่ก็จะลงยาสีแดงนะคะ แล้วมีลงยาสีน้ำเงินค่ะ ชัดไหมคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงยาสีเขียวค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ อีกชุดนะคะก็จะเป็นชุดเนื้อชุดเหรียญทองขาวลงยาแดงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลงยาสีแดงนะคะ ก็มี ลงยาสีน้ำเงินค่ะ นี่นี่จะลงยาสีน้ำเงินนะคะ ลงยาสีเขียวค่ะ นี้มีก็ชุดชุดละหนึ่งเหรียญนะคะ อันนี้ต่อมานะคะ ก็จะเป็นชุดเนื้อทองแดงชุบสามกษัตริย์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีทอง นาคเงินนะคะ นี่ค่ะ ก็ชุดละหนึ่งเหรียญเหมือนกัน ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นจะได้เหรียญทองเหลืองสองเหรียญนะคะ นี่ค่ะ เหรียญทองเหลืองค่ะ สองเหรียญ ค่ะ แล้วก็เหรียญอัปปาก้านะคะสองเหรียญค่ะ ค่ะ แล้วก็เหรียญทองแดงรมดำสองเหรียญนะคะ นี่ค่ะ มีสองเหรียญค่ะ นี่ นะคะ สองเหรียญ เอ่อชุดนี้ก็จะมี อ่า ชุดเหรียญตะกั่วหน้าทองทิพย์อีกหนึ่งเหรียญนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดรายการทั่วไปเหรียญเงินลงยาสีน้ำเงินนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญตะกั่วหน้าทองทิพย์หนึ่งเหรียญนะคะ ที่เมื่อกี้ยังไม่ให้ดูอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เหรียญลงยา เหรียญเงินลงยาสีน้ำเงินนะคะ หนึ่งเหรียญ นอกนั้นก็จะเหมือน อ่า ชุดสีเขียวหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สีน้ำเงินหนึ่งเหรียญนะคะ ลงยาสีน้ำเงินหนึ่งเหรียญค่ะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ โค้ดจะอยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่าเหรียญ ตะกั่วหน้าทองทิพย์หนึ่งเหรียญนะคะ ซึ่งอ่าชุดสีเขียวก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่เมื่อกี้ลืมหยิบมาให้ดูค่ะ แล้วดูในชุดนี้ละกันนะคะ เนี่ยค่ะ เลขโค้ดอยู่ตรงด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ นอกนั้นก็จะได้ชุดเหมือนสีเขียวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เหมือนกันเลย ค่ะ นี่เลยค่ะ คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยรุ่นรวยหนุนดวงนะคะ เชิญมาเช่าบูชาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ และถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Natty Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ